ถ้าเราออกจากท่อเราจะฆ่าตาเชนได้เลยปะ ทำ quest อยู่ไม่เห็นหรอกมั้ง <laughs> เห็นปะเนี่ย มีใครอยู่บนนี้ไหมอ่ะ นี่แน่หมันไส้นะ อย่าขึ้นไป อย่าขึ้นไป ขึ้นไปทำไม ข้างบนมีศพ โอ้โห คนนี้อาจจะปีนบันไดทำไมเล่า <laughs> ว่าเอ้ยทำไมมาสองคนนะ โอ้โห จะบ้าตาย <laughs> เวรตะไลเอ้ย คุณไม่เชื่อเรากันหรอก แต่ละคนเราพูดไปก็เรากับตาเชียงก็ไม่มีใครเชื่อเราอยู่แล้ว
เราพร้อมเชื่อคุณเสมอแค่คุณแก้ตัวมัน
โถ คุณไม่มีทางเชื่อเรา
มึงเป็น impostor
<chuckles>
เนี่ยมันเล่นหมดน่าสงสารเนอะ
<laughs> ก็จะเล่นบทน่าสงสาร
เล่นบทเหยื่อเฉยเลย